ซัมเมอร์นี้หงส์-ปืนมีลุ้นแน่นอนครับ จากเงื่อนไขที่นิวคาสเซิลนั้นอาจจำเป็นต้องจำใจขายอิซัคครับ หากสโมสรนั้นไม่ได้ทำในสิ่งนี้ครับ ทางอเล็กซานเดอร์ อิซัคครับศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติสวีเดน คือหนึ่งในผู้เล่นที่เนื้อหอมที่สุดณเวลาปัจจุบันนี้นะครับ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นระเบิดฟอร์มยิงประตูให้กับสาลิกาดงในซีซั่นนี้ สิบเก้า ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบเก้า นัดทุกรายการครับ อย่างไรก็ตามครับมีสโมสรที่สนใจตัวของเขาอย่างจริงจังในเวลานี้ครับก็มีเพียงแค่อาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลนะครับที่ต้องการจะเซ็นสัญญาด้วย และถึงแม้ว่าเดอะแม็กพายเองจะปักป้ายค่าตัวเอาไว้สูงลิบที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ล่าสุดเองก็มีรายงานจากสื่อของสเปนเข้ามานะครับเป็นข้อมูลที่เปิดเผยเข้ามาใหม่ล่าสุดว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นอาจจำเป็นต้องจำใจขายแข้งรายนี้ครับหากว่าพวกเขานั้นไม่สามารถตีตั๋วคว้าโควต้าเพื่อไปแข่งขันในถ้วยยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้นะครับพร้อมจะหั่นราคาขายครับมาเหลือที่ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตัวของอเล็กซานเดอร์ อิซัคครับก็ยังเหลืออายุการใช้งานอีกยาวไกลครับเพราะว่าปัจจุบันนั้นเขามีอายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเองครับแล้วเพื่อนๆเลยครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับถึงเรื่องนี้คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับ